สวัสดีครับ รายการ ชวนคุยโดยศิลปินครูนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่จะ นำเสนอเรื่องการทำอาหารนะครับสำหรับมื้อเที่ยงวันนี้นะครับ ผมก็ มีอาหารรับประทานคือ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ผัดใส่กะหล่ำปีใส่ฮอทดอกแล้วก็ใส่ไข่นะครับ วิธีทำก็ไม่ยากครับ ก็มีส่วนประกอบเตรียมไว้เลยนะครับ ก็คือเส้นใหญ่นะครับก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ นะครับ แล้วก็มีกะหล่ำปีนะครับ แล้วก็ฮอทดอกนะครับ แล้วก็ไข่ไก่นะครับสองฟองนะครับ แล้วก็นำทั้งหมด ทั้งฮอทดอกแล้วก็กะหล่ำปีมาหั่นนะครับ แล้วก็โขลกกระเทียมนะครับ ตั้งกระทะไฟแล้วก็ เจียวกระเทียมให้สุกนะครับ แล้วก็นำไข่ตอกลงไปใส่กระทะนะครับ แล้วก็ทำให้ไข่นั้น มีความเป็นก้อนนะครับ จับตัวเป็นก้อนนะครับ ไม่เละเกินไปนะครับ แล้วก็สุกนะครับ แล้วก็ นำฮอทดอกผัดลงไปให้สุกนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ผงรสดีนะครับ ให้พอมี รสชาติที่อร่อยนัวๆนะครับ แล้วก็ นำ กะหล่ำปีลงไปนะครับ แล้วก็นำเส้นใหญ่ลงไปผัดลงไปในกระทะนะครับ ผัดให้สุกนะครับ ให้ เนื้อของเครื่องปรุง เข้ากับเนื้อของส่วนประกอบนะครับ ก็จะทำให้รสชาตินั้นมีความอิ่ม อร่อยอยู่ใน ส่วนประกอบนะครับ ก็ ผัดให้สุกนะครับ แล้วก็ตักใส่จานนะครับ ก็จะได้ ก๋วยเตี๋ยวผัดเส้นใหญ่หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็มี ความอร่อยอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็มีหน้าตาสีสันน่าทานแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลารับประทานนะครับ ก็ รับประทาน ด้วย การ รับประทานกับ